แล้วนะครับ
หมามึงแยกกัน
ใน Minecraft เวอร์ชันนี้ก็อยู่กับ
หมามึงไง เออหมากู
น้องเฉิมน้องฟิล์มน้องกันน้องฟิวนะ
ไอสัตว์ยังไม่ได้อ่านเลยกูว่า
อ๋อเหรอ เดี๋ยวค่อยดูกันนะฮะ
เฮ้ย
อาจจะไงเนี่ย
อุ้ยโทษ
เฮ้ยทำไมภาพกูแปลกๆ
ใครใคร โอ้โหเมลอน
ไหนเม
เมลอนนั่นเมลอนเมลอนเมลอน
บอส คนบ้าในชื่อ Facebook วะ
เมลอนเมลอนโอ้ย
อยากให้อยากให้เจอด้วยคนที่ชื่อ Facebook อะ
ก็มึงไงคนบ้าไอ้เหี้ยอ้าวเออกูเจอคนชื่อเป็นบุ๊คิวไหมคิวเหี้ยกูมีดาบไดมอนด์เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวกูคิวเอง
เฮ้ยทำไมกูอัดไม่ได้วะ
อย่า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 
คิวคิวคิวเฟซบุ๊กคิว
อย่า
คิว
เอ้ยเล่น
อย่าคิว
คิว
กันดีๆเล่น
อย่าคิว
อ๋ออ๋อดีดีดี
กันดีๆ
Facebook Facebook อย่าไปยุ่งกับมัน
โอ้ยมึง
เฮ้ยอะไรตีกูอะไรตีกูนี้
มันมันหล่อไอ้ Facebook อะ
อะไรตีกูนี้
เอออะไรก็ตีกูวะ
อะไร
เฮ้ย diamond ว่ะ
ไหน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 
เฮ้ยกูเจอตั้งนานแล้ว diamond อะแต่ไอ้กันไม่ไปทักทีอะ
เออแล้ว diamond อะไรตอนนั้นมึงลงเหมือนไม่เจอกันหรือวะ
กูเจอ
เออแล้วมึงไม่ขุดกัน
นั่นน่ะนั่นอันที่เห็นอยู่น่ะอุ้ย
ไม่มีที่คุณเหล็กอะเด็ก
ไอ้ที่เพิ่งขุดดีกัน
โบกโบกโบก ไอเพลงโบกโบกไงเนี่ย
โปกโปกโปก
ไอฟิวเล่นไหมนะฟิว
เล่น
โปกโปก
กูยังไม่เข้านะเว้ย
หน้าจอแม่งมืดว่ะ
เออ
มันเป็นอะไรไม่รู้มันบอกที่จะเก็บไม่พออ่ะ
นะฮะตอนนี้ก็ไปเจอ
เฮ้ย
spawn monster เข้าให้แล้ว
ค่าเอ็น
เออใครใครวะ
พี ซี นะเว้ยเกลียดเว้ย เรียบร้อย เอ็น พี ซี มันมายังไงวะ
ไม่
ก็เกิดมาจากซอมบี้ไง
ไหนวะไหนวะไหน เอ็น พี ซี อ่ะ
ฆ่าไปแล้ว
ไม่มีหมาป่าเดี๋ยวเว้ย
เอ บี ซี ก็เกิดมาจากตัวอักษรของ ภาษาอังกฤษ
ส้นตีนเคยโดนไหมไอ้บีม
เคย
เอ็น พี ซีไม่ใช่
สตีนไก่อะ
อยากโดนไหมมึงอ่ะ
ไม่อยาก
โล
เฮ้ยเจอ skeleton เว้ย
สวัสดีค่ะ
กูล้อเล่น
ไหนวะไหนวะสเกลอ่ะกูขอหน่อย
มึงมองอะไรฟิว
<laughs> สวัสดีค่ะน้อง
การมองอ่ะ
น้องกระเฉิบหลั่นล้านะครับจังหวะนี้
งั้นจบละมัน ละลันละไอสัตว์
ไปตะวันลงหลั่นล้าเลยเฮ้ยตกใจโอ้ยขอโทษ
เปิดคลิปแล้วโอเคไกลๆ
เอาเอามึงตีกูเหรอ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อย่าแล้วมึง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เชื่อเพลงละใจ
ตกใจ
มึงทำไมวะเออมึงทำไมวะ
น้องบีมละลายเฟซบุ๊ก
อย่าแพ้จ้าอย่าแล้ว
กล้วยอะไรน้องบีมละลายเฟซ
เฮ้ยถ้ากูตีมึงนี่หมากูไล่ฆ่ายันเกิดเลยอ่ะ
อย่าแล้ว ใช่ไงใช่ไง
กูไม่ตีนะกูไม่ตีไม่เอาไม่เอาอย่า
ขนาดเกิดหมายังฆ่ากูเลย
หมามานี่มาโมโม
เฮ้ย พวกมึงเปิดซอมบี้กันได้ไหมมะอาหาร
เปิดตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่เปิดวะอาหาร
เออกูก็เปิดตั้งนานแล้วนี่หว่า
เออกูว่าอยู่ทำไมกูวิ่งน้ำหนักอาหารไม่ลด
ทำไมอาหารมันไม่ลด
กูก็ไอ้นี่แล้วว่ะ
เอากูกูเปิดกูเปิดตั้งนานแล้วนะ
เฮ้ยกู
พวกมึงไม่ค่อยได้วิ่งกันหรอก
เฮ้ย เครื่องกูบ้ากันเมื่อกี้
ใครก็ได้อะช่วยหน่อยเอาไอ้ดินนะมาอุดหลุมหน้าบ้านหน่อยได้ไหม
เออกูก็ว่า
เวลากูเดินมากูตกทุกทีเลย
เราเกรียนเราเกรียนสัก
creeper ใช่ไหมล่ะ
เออ
ใครใครทำวะ
ไอ้ลูก creeper น้องเปอร์อะ
แล้วใครทำวะ
น้องหัวเขียวอะ
เออนั่นแหละแล้วใครเป็นคนล่อแม่งมา
โอ้ย
ไม่รู้อะพวกอยู่ในบ้านไง
เฮ้ย เหล็กเหล็กเยอะว่ะเหล็กเยอะว่ะ
อะไรวะ
ไหนไหนไหน
ก็กูไปเจอในไอ้นั่นแหละ dungeon เนี่ย
เออขอขอที่ขุดเหล็กหน่อย
เว้ย
มึงมึงเล่นไม่รอเลยอ่ะ
เอ้าก็โอ้โหเฮียตั้งแต่เช้าแหละ
เออ
โบโลเยอ้าวเอา
โปโลเยบ้าเปล่า
มึงอะไรโปโลเยไม่ได้พูดอะไรเลย
มันต้องโปโลย่าไม่ใช่โปโลเย
ฟิวศูนย์เก้าจอในเกมแล้วแม่งลีฟในเกมอีกเด้งหลุด
ก็โปโลเย
เด้งหลุดตลอดอะ
ฟิวศูนย์เก้ามาเคลียร์กูดิ
เป็นสุดเก้า
ฮะจะให้จะให้ฆ่ามึงโอเคจัดให้
อย่าไม่ดี
ไหนเฟซบุ๊กไม่เอา
ไม่เอาอย่าเดี๋ยวมันฆ่ากู
ฟิวศูนย์
โปโลเย่
หมากู
เก้า
อะไรดีโปโลเย่อยากให้กูฆ่าไหมมึงอยากตายไหมโปโลเย่กูถามจริง
อะไร
ตายไหมโปโลเย่
วางวงศกรจังไรสวัสดี
โวยไรเชื่อมติดยา
เฮ้ยอย่าพูดไม่พอกันดีวะ
ไอโปโลเย
ไอ้เชี่ย
มึงกลัวไอ้ฟิวมึงจำกล่องนี้ได้ไหม
จำไม่ได้
มึงเอามึงเอากล่องกูเว้ย
<laughs> ใช่ ไม่จะเอาไปซ่อนอ่ะฟิวอ่ะ
กล่องกูเว้ยกล่องกู
เฮ้ย เราเราคลิปนี้เราจะทำ
ไอ้ creeper แม่งระเบิดบึ้มกูเจอเอ้ยกูเจอกล่องกูเจอกล่อง
ผม ไป เออใช่ได้แหละ
เฮ้ยแล้วคลิปนี้พวกมึงจะทำอะไรกันวะเนี่ยมึงจะเล่นอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยกูว่ากูกะว่าจะลงดันไปเลย
ไม่ได้ปะหาหาดันลงไงไหม
อะไรอ่ะ
เที่ยเนี่ย
มันคืออะไรวะ
โอ้โห
ไม่รู้จัก
มันนอกจริงๆอะนะ
ชิบเป่งอะ
เยี่ยลาวยิ่งหายเลย
เออ
ฆ่าหมากันแม่งเลย
มึงทำไมวะ
กูก็ไม่รู้จัก
โลหิตยาปะเนี่ยเราอะ
ไอ้นี่นี่นี่กูกูรู้ว่าบ้าน เอ็น พี ซี อยู่ไหนเดินตามน้ำมา
ไหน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 
เราจะไปหมู่บ้านเอ็น
ไหน
พี ซี อะไร
ไหนมึงไว้มีซีอะไหน
ไม่ต้องเดินตามน้ำไปเลยเว้ยมีทางแม่น้ำอ่ะ
เดินตามน้ำใช่ไหมถ้าเดินตามไฟได้ปะ
เอ้ยเนี่ยเนี่ยไงอาหารกูร้อนแล้วเนี่ย
หักโลแล้ว
เราไปขี่เลย
นี่ไง
เฮ้ยถ้าหิวว่าขอฆ่าหมาแล้วมึงกินได้ปะ
ไอสัตว์มึงมึงลองฆ่าดิเยี่ยมกูนั่งฆ่ามึงทั้งวัน
กูล้อเล่น กูล้อเล่น
หมาพอกูจะได้มาตัวหนึ่งรู้ไหมมึง
ไปดินำทางนำทาง
เอาไอ้ฮะงั้นมึงรีบมึงจอนกันเหรอ
อยู่น้ำดังไป
อีกแล้ว
เฮ้ยกูอยากจะฆ่าไอ้ฟิวศูนย์ศูนย์เก้าจริงๆ
ไอเล็กพี่แจ้เฮ้ยไอไอไอฟิล์มเอาพี่แจ้มาเลี้ยงไหม เอาเนี่ยลุงบีลุงบีไป
อยู่กับ
แมปเปิดว่ะกูออกแมป
แจ้แจ้มานี่แจ้แจ้เนี่ย
แจ้แปลว่าอะไรวะ
เฮ้ยไอการกูมีตา
ไก่ชื่อไก่
ไก่จ๋า
ทิพย์ว่ะข้างล่างเป็นเหมือง
เคยเคยฟังว่าไก่จ๋า
ตรงนี้แหละ ในใต้น้ำเนี่ย
ฟิวศูนย์เก้าเย็ดแม่เยี่ยแม่ง
น้องฟิล์มหลั่นละ
แมปไม่โหลด
เสียได้
มึงสกอร์ออกทำไม
ฟิวศูนย์เก้า
อ้าว
วะ
แมปไม่โหลด
ทำไมจะออกเหรอมึงหา
บสกรหายไปไหนจ้าน้องบสกร บสกรแล้วนะเชียว
แล้วกูจะปรับปรุงบ้านเออรู้จะทำอะไร
มึงสกอร์จังไร
น้องเชื่อมติดยา
เฮ้ยจะทำบ้าน
โปเลเยเด็กติดยาผู้ทำคลิปที่ไร้สาระมาก
แล้วแล้วเฟซบุ๊กอะไรเฟซ
อะไรวะ
เพราะว่าคลิปที่แล้วมันแล้วก็เด็กแล้วก็เด็กไม่ได้เล่นรายการ
บุ๊กชื่ออะไรเฟซบุ๊กอะ
อ้าว
ไอ้กูว่ากูทำอะไร
เฮ้ยทำไมกูเด้งอ่ะ
ทำไอ้นั่นดีกว่า
แล้วเฟซบุ๊กชื่ออะไร
เฮ้ยทำไมกูหลุดอ่ะทำไมกูหลุดอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูเด้งอ่ะ
อ้าวหลุดเลย
ทำไมเด้งวะ
ไม่เด้ง กูไม่เด้ง
ไอ้บีม
กูเด้ง
ทำไมมันเด้งเลย
ไอเบมทำไมเด้งไอเบม
เห็นไหมกูพูดกูพูดว่าคลิปที่แล้วที่มึงลง
ปล่อยอยู่นะจ๊ะ
กูบอกว่าไง
เพราะมึงคนเดียวเลยไอไอไอเด็กอัปปี
ไอไอแบบชิบหายไอแบบกวนตีนไอแบบเชี่ย
ไอ ไอเด็กไอเด็กอัปปีไอเชื่อมอะ
มึงมึงตามกูมาตั้งแต่ part หนึ่งถึง part สองเด็กชิบหาย
อ้าว เชยกูหลงทาง
เออมาแล้ว
กูหลงทางอ้าวน้องฟิล์ม อื
เฮ้ย
ม
ใครมีไม้อีกมั่งขอหน่อย
มีว่ะแต่อยู่บ้านอะ
ส้นตีนเคยโดนไหม
เคย
มึงอยากโดนไหมในเกมเลยฮะเอาไหมเอาไหมเอาไหมอ้าวน้องหมา
เอาดิ
ทำไมกูเข้าไม่ได้อะ
ไม่ต้อง
น้องหมาโมโมโม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนว่าบ้าน เอ บี ซี อ่ะกูหาไม่เจอ
มึงเดินตามน้ำไปเรื่อย
เฮ้ย เฮ้ยกูเข้าไม่ได้
มึงเดินตามน้ำมากูหลงบ้านกูแล้วบ้านกูอยู่ไหน
มึงอย่าเดินตามน้ำไปดิหูมึงกลับมา
ได้เดินตามน้ำ
เออเจอแล้วเจอแล้ว
บอกว่าอย่าไอ้บ้าใครบอกให้เดินตามน้ำ
ใครวะเนี่ย
กูกลับบ้านละ
เอาเอาแล้วมึงขึ้นไปทำไม
หิว กลับบ้านละ
กูอยากขึ้นไง
คือไม่หลังคาบ้านมันนะ
กู
สองคนน่ะ
ทำไมกูจะขึ้นพาพี่อะไร
ฆ่าแกะดีกว่า
น้องบีม
มาเร็ว
จ๋า
กูจะทำไอ้นั่นเว้ยอะไรนะหอคอยอ่ะ
มองก็ได้ก็ถืออยู่
เอาไว้ยิงพวกซอมบี้ตอนคืน
หอคอยแล้วมันหอรอได้ปะ
ไม่ได้เฮีย
มันก็ต้องรอคอยอย่างเดียวใช่ไหม
ขึ้นมาดิใครวะฟิวขึ้นมาฟิว
ปากซะมึง
คอยรอไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ
อ้าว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 กูรู้มึงจงใจ
เฮ้ยกูไม่ได้กดกูไม่ได้ตั้งใจ
กูไม่เชื่อกูเห็นมึงอยู่
กูไม่ได้ตั้งใจ
มาแล้ว
กูเห็นมึงมึงกูเห็นมึงตีไอ้ไอ้บีมอ่ะไอ้สัส
เออ
กูอยู่ข้าง
กูไม่ได้
เอ
ล่าง
ตั้งใจ
สองทีกู
อ
ปักปักเลย
จำได้
เฮ้ยเอาแบบ Attack on Titan ไหมเฮีย
กูไม่ ได้ตั้งใจ
มึงมาอะไรให้กูแจ๊ดตูด
กำแพงกำแพงเนี่ยกำแพงสูง
กันไปหาเหมืองตรงนั้นเนาะ
เลยสัตว์ลงไป อย่าไม่ไปอีก
สร้างกูจะสร้างป้อมเว้ย
ไปดีกว่าว่าอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
แล้วกูก็จะคราฟธนูเอาไว้
โห เจ๋งเจ๋ง
มาให้กูกินมั่งกูหิว
ไว้แบบตอนคืนไงพวกแบบเฝ้ายามไงเฮีย
กูมีแต่เนื้อดิบเนี่ยจะกินไหม
เอามาเหอะกูกินได้หมดแหละตอนเนี้ย
เจ๋งเจ๋ง
แน่ใจนะกินได้หมดอะเอา
เออกูหิวเออ
เฮ้ยไอหน่วยตัดไม้ไปหาไม้ไปดิ
ไป
ไอ
อ่ะ
ได้
บีไป
อย่าอู้อย่าอู้
กู
แต่มึงเอาขวานมาให้กูก่อนดิ
ไปหาหินดีกว่า
เออเร็วดิไปหาไม้เร็วไม้จะหมดแล้วจะทำป้อมเนี่ย
ไม่มี
เอาขวานมาให้กูก่อน
กูมีขวาน
มึงก็ขาไปดิเหล็ก
มึงคราฟเองดิ
ก็ได้
เออ
มีต้องเยอะ
ก็ได้
ครับอะไรอะไม้เล็กเลยอะ
เอาแค่หินก็พอแล้วมั้ง
เฮ้ย
จะได้มา
ครับครับขวานไม้
ไอเร็วดิไม้เร็วด่วนไอ้เหี้ย
ปิ๊ก ไหนวะนี่ไงเจอแล้ว
ครับขวานไม้เลย
เร็วดิไอ้ไอ้ไอ้ช่างตัดไม้เร็ว
ปักไปละ เออไปละ
มึงขึ้นมาทำไมโปรเยเลยกูฟันด้วยดาบไดมอนด์ซะ
เอเย่เจอสปาร์
ไอโปโลย่า
ทำไมกู
ลงไป
เป็นอะไรวะกูขึ้นมามันนี่
มึงลงไป
ก็มึงเป็นเด็กอัปปีไง
ไอ้ฟิวมึงลงไง
กูขึ้นมามันเป็นอะไรนักหนาวะกูอยากจะรู้ยัง
เออฟิวฟิวมีไม้อีกป่ะ
มาเลย
เฮ้ยอยากมี
ไม้อะวูดอะ
อยากมีแม่บ้านสักคนมา
ไม้อะมีป่ะขอละขอละ
อยากมีแม่บ้านสักคนมา
กูว่าคลิปนี้ไม่หานะเว้ย
ไม่ใช่ไม้ไอ้นั่น
เอ้าลุงชายเอาไม้อะไรแล้ว
ไม้ไม้ที่มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย
ไอ้ไม้ที่ร้องไม้ไอ้ไม้ที่มันร้องเพลงอะนะ
ไม่มี มีว่ะ
อะไรไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อะเชื่อไม่ได้อะ
อะไรวะ
ไม่ได้มุกนี้ไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่าน
เฮ้ย
ไม้กูจะเรียกไม้พี่ลม
เร็วดิไอ้บีม
ไอ้กันได้
พร
ก็ตัดอยู่เนี่ย
ว่ะกันได้ว่ะเออ
อะไรกูแค่บอกไอ้บีม
ไอ้บีมเร็วไอ้สัตว์
ไอ้กันนั่นแหละได้
กำลังตัดอยู่ครับพี่พี่กัน
เออมาเร็วๆเหอะแปรรูปให้กูด้วย
ได้ตัด
ไอ้บีมได้ว่ะบีมได้ว่ะ
ก็ไป เออไม่ต้องจับแล้ว
ไอ้บีมเร็วดิ
ไปแล้ว <laughs> สุด
ไหนวะ
เอาให้บ้า
เอ้ยบีมเร็ว
เออแล้วนะ
บ้าหัวควย ตัด
ใจเย็น
ตัดไม้แล้วก็ตัดได้แต่มันไม่เนี่ย
แค่ต้นเดียวพอแล้วแปรรูปให้กู
ได้ โอเค ไม้ขาวว่าดำว่าไม้ขาวเยอะกว่า
เออมึงเอาไม้อะไรก็ได้
ไป
เรื่องมากจริงว่ะ
กูเราไปให้แล้ว
กูต้องตีนเหรอ ไม้ฟรีลมบอก
อะไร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 
เร็ว
ไอ้การมึงลงมาเอาลงมาเอา
ขึ้นมา ไอ้สัตว์ หน่วยหน่วยหน่วย
กูจะขึ้นไปเอายังไงล่ะ
ในส่งไม้อ่ะมึงขึ้นมาเออเดี๋ยวกูลงมาอุ๊ยนั่นเหี้ยเร็ว
ควยดิ้นตลอดเลย
เดี๋ยวดิส่งมา
ฟิลฟิล์ม
อะไรวะ
กระโดดดิกูได้แล้ว
มึงรู้ตัวไหมมึงกำลังโดน stealth kill
เจ๊พิมพ์คือ
คืออะไร
อะไร
อะไร
รอบฆ่า
stealth kill เอาฆ่ากูขอฆ่ามึงก่อนได้ไหมไอ้เชี่ยว
เนี่ยกูเอาดาบฆ่ามึงได้นะเชม
กูมีดาบเพชรนะเว้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เออกูมีดาบหินนะเว้ยไอ้กูมีดาบเหล็กนะเว้ย
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เออเนี่ยโอ้โหห้าสิบสองอันไอ้บีมไม่สุดยอด
เออเก่งกันจังกูมีดอกไม้เอาไหมอะทำไมอะ
เอามาดิมาดิมาดิเอามาให้กูดิ
ทำไมอะกูมีดอกไม้อะ
ต้องเชื่อมเพื่อสวยงาม
เชื่อมโยนมาให้เชื่อม
กูมีดอกกุหลาบด้วยอะ
เฮ้ย ได้ยินว่าดอกไม้ขนตุ้นลุกเลย
เอ้ยพอได้ยินพวกคนตุ่นลึกเลย
เออ
อืมไงล่ะกูละสิ
ให้กูวางถูกเปล่าวะ
ไม่กล้ากับกูไม่กล้ากับกูไม่กล้ากับกู
ผิดแล้ว เดี๋ยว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 
ไม่กล้ากับกูเลยละสิ
ถูกแล้วถูกแล้วการถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ถูกไม่ถูก
ถูกแล้วถูกแล้ว
กูวางผิดเถียงกูดิ
ถูกแล้วไอ้สัตว์อย่าอย่าเถียงอย่าเถียง
กระจกแตกไอ้เหี้ย
จบแตก
ถูกแล้วไอ้กัน เออก็ถูกแล้วอ่ะ
ไม่กูวางผิดที่
แล้วกระจกฝั่งนู้นแตกไอ้เหี้ย
ไหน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 ใครทำแตกอย่าบอกพวกปลาก็ดินใส่อะ
ไอ้เชื่อมหลอดอาหารมึงเยอะไหม
ปลาไอเทมที่แข็งแข็งใส่หน่อยอะ
ฮะหลอดอาหารมึงลดเยอะไหม
แหม
รถสามหลอดอ่ะ
เออ
ฟิล์มจ๋าข้างล่างเลยแหละ
เฮ้ยกินซีมึงดิ
วงศกรทัศน์
กินซีมึงดิ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เฮ้ยกูกินด้วย
โอ้โหจะกินก็รีบๆกินดิวะ
ไม่ไอ้ เมื่อกี้บีบใส่จมูก ไอ้เหี้ยซ่า ซ่าคือจมูกอะ
เฮ้ยกูกินด้วย
อ้าวให้มันก็อยู่บนหลังคาคนเดียวอ๋อไอ้กัน ไอ้การสายสร้างบ้านคนอื่นไม้ไม่พอ
มันจะหมดแล้วไอ้เงี้ย
นอนกันเร็วๆดิ
มีไม้แล้วเว้ย
ไอ้ไอ้พวกแตกแยกกูไม่แตกแยกนะมึงไปนอนคนละเตียงไอ้เหี้ยแตงเตียงที่อยู่แตงเงี้ย
ครบเออครบว่ะครบว่ะเร็วๆดิมานอนดิกูจะรอปี้
ไม่
ไอ้เหี้ยอะไร
ไม่นอนไม่นอน
จังไรจังไรแล้ว
แล้วกูให้ไม้ไปน่ะ
ทุกคนละซุปเปอร์ไซยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บีมกูให้ไม้ไปน่ะ
อะไร เฮ้ยเชี่ยแมงมุม
มีดหมดเลยวะไอ้เหี้ย
กัดการมันดิหมามึงไงสัตว์มึงเอาหมามึงกัดการมันดิโอ้ย
หมากูนะ
ชิบหายแล้วไม่ใช่มึงให้หมามึงกัดการ
เฮ้ยกูเอาเพชรไว้ในกล่องนะเว้ยใครขโมยกูรู้นะเว้ยเดี๋ยวกูไปดูคลิปไอ้บีม
เออ โอ้ยชิบเป่ง
ดูดูคลิปไอ้เชื่อมได้แหมถุงเท้า
ชิบเป่งแล้วโอ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
มึงปัดหมดอะไรอะไอ้ไอ้กันไอ้กันกูตายไอ้กันเดี๋ยวกู
ถุงเท้าทองหายถุงเท้าทองหาย
อะไร
ตาย
เฮ้ยกูไม่ได้เอาไป
อ่ารู้รู้
อืม
กูไม่ได้เอาไป
ใครใส่ไว้เอาว่า
กูไม่ได้เอาไปอ่ะกูทำไมเป็นคนที่ใส่
ไอ้เชื่อมถ้าเกิดกูเห็นคลิปมึงนะแล้วมึงเอาเพชรกูไปนะ
กูไม่ได้ใส่
มึงถ้าเกิดกู
เออ
กูเอาเพชรไว้ในกล่องแล้วไหม
เชื่อกูบ้างสิ
เพชรอะไรอะ
เป็นกันหยัด
อ๋อเฟซบุ๊กเนี่ย
พัดกัน เอ้ยไม่ดีมั้ง
เฮ้ยกู เอ้ยขอไอ้ชาร์จเต็ม
กูทำประตูง่ายๆดีกว่า ประตูแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเก็บงานไม่เฉย เออไอ้การเยี่ยมมาเก็บซอมบี้กูชอบ
ไอ้กันมึงปรับโหมดอะไรเนี่ย
เพิ่มอาหารไงอาหารแล้ว
กูบอกหมด
โอ้โหขี้โกงว่ะ
โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
จะได้ไม่ต้องลำบากไง
อืมฆ่าไอ้กันแม่งเลย
เฮ้ยบ้านเป็นจ้าบอ่ะ
มึงฆ่าดิกูมีดาบไดมอนด์มึงเข้ามา
โอ้ยกูก็แค่หมามึงกูก็กลัวแล้ว
เออมึงฟาดทีหนึ่งนี่มึงตายเลยอะ
นอนเถอะนอนเถอะ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวมึงก็ใช้โปรอีก
นี่ชวน
แค่สองตัว
ชวน ชวนไดมอนด์ชวนไดมอนด์เด้เชื่อมประตูไดมอนด์ดีทุกคน
ทำไงดีวะ
ไหนไหน ไหน
ตีกูกูตบกลับนะกูมีดาบไดมอนด์
ไอ้เชี่ยปิดเลยเชี่ยเชี่ยปิดเลยเชี่ยปิด
มีหกมีหกสิบสี่ก้อนนะ
หมดเวลาหมดเวลา
เฮ้ยใครครับธนูหรืออะไรได้
โอเค
ไม่หมดอ่ะ
สำหรับวันนี้